ครับสวัสดีครับนักเรียน I.P.3 ที่น่ารักทุกคนนะครับพบกับครูกฤษเนติประวัติในชั่วโมงดนตรีเมโลเดี้ยนกันอีกแล้วสำหรับวันนี้ เดี๋ยวมาฝึกเพลง Oh!Susanna ซึ่งเป็นเพลงในสไตล์ folk song นะครับก็คือเพลงพื้นเมืองของอเมริกันกัน นะครับเดี๋ยวมาดูโน้ต นะครับว่าโน้ตเพลงเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาร้องโน้ตพร้อมๆกันนะครับ พร้อมแล้วเตรียมเดี๋ยวครูเขียนโน้ตไว้ขึ้นโน้ตทีละบรรทัด ร้องกันไปให้เป็นจังหวะนะครับพร้อมๆกัน เตรียมตัวนะครับพร้อมแล้ว 1 2 3โดเรมี ซอนซอน ลาซอนมีโด เรมีมีเรโด เร หายใจ โดเรมี ซอนซอน ลาซอนมีโด เรมีมีเรเรโด ไปฟา ฟา ลาลา ลาซอนซอนมีโด เร โดเรมีซอนซอนลาซอนมีโด เรมีมีเรเรโด ไม่ยากโน้ตเพลงอาจจะมีช่วง ลาซอนนี้เคยฝึกกันอยู่แล้วช้าๆนะครับเดี๋ยวครูจะบอกระบบนิ้วช้าๆขอร้องโน้ตเป็นจังหวะอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อจะได้เข้าใจทำนองและจังหวะ โอเคนะครับ ขึ้นโน้ตเลย พร้อมเตรียม 1 2 3โดเรมีซอนซอน ลาซอนมีโด เรมีมีเรโด เร โดเรมีซอนซอน ลาซอนมีโด เรมีมีเรเรโด ไป ฟา ฟา ลาลา ลาซอนซอนมีโด เร โดเรมีซอนซอนลาซอนมีโด เรมีมีเรเรโด น่าจะร้องกันได้แล้ว พอจับทำนองแล้วก็จังหวะกันได้ น่าจะเคยกัน เคยฟังเคยได้ยินกันบ้าง เพลงนี้ Oh!Susanna อาจจะยังไม่รู้จักชื่อเพลง เดี๋ยวมาดู มือ ระบบนิ้ว เหมือนเดิมนะครับโดเรมีฟาซอน ช้าๆเอาบรรทัดแรก สองบรรทัดแรกนี่ โน้ตอยู่ในโดเรมีฟาซอนเลย ลาซอน มีลาซอน เตรียมตัวเดี๋ยวครูจะลองแล้วดูนิ้วเดี๋ยวครูจะอธิบายไปทีละบรรทัด ดูนะครับหนึ่งสองสาม โดเรมี ซอนซอนปลายกลางนิ้ว ลาซอน มี โด เรมี มี เร โด เร หายใจ โดเรมีซอนซอน ลาซอนมีโด เรมี มีเร เร โด สองบรรทัดแรก ไม่น่ายาก สบายมาก IP3 ระดับนี้คล่องแล้วโอเคนะครับ ไปท่อนต่อไปท่อน2มี2ท่อนหลักๆขึ้นฟานี่ขึ้นฟาแต่นี้มันจะยากตรงนี้นิ้วอาจบางคนจะกลางไม่ออกฟาแล้วก็ไปลาเนี่ย ปกติอยู่ซอนนี่ไหมกลางนิ้วนี้กลางนิ้วซอนหน่อยเดี๋ยวครูจะลองโน้ตช้าๆช้าๆดูช้าๆหนึ่งสองสามสี่ ฟา ฟากลางนิ้ว ลา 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 ซอนซอน มามีมีโด เร วางมือมา ขอท่อนนี้อีกครั้งหนึ่งช้าๆหนึ่งสองสามสี่ฟา ฟา ลา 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 ซอนซอน วางมือดีก็มีมันก็จะลงมีพอดีเห็นไหมครับมีโด เร แล้วก็ต่อเลยท่อนต่อไป โดเรมีซอนซอน ลาซอนมีโด เรมีมีเร เลโด จบ โอเคนะครับอ้าวท่อนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปชมครู วางมือแล้วก็เดี๋ยวไล่ตามไปสาธิตการเป่าให้ดูอีกทีหนึ่งท่อนนี้เริ่มจากฟานะครับโดเรมีฟาอยู่นี่พร้อมยังวางมือดีๆเลยจะได้ไม่งง1 2 3 4ฟา ฟา ลาลา ลาซอนซอนมีโด เร โดเรมีซอนซอนลาซอนมีโด เรมีมีเรเรโด โอเค เดี๋ยวไปชม ครูจะสาธิตแล้วก็นักเรียนก็วางมือแบบเนี้ย ช้าๆไล่ตามไม่ทันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยๆฝึกไป ร้องให้ได้ โอเคยังพร้อมจะไปดูกันแล้วยัง เตรียม ครูจะเป่าแล้วก็สาธิตให้ดูช้าๆ โอเคนะครับเตรียม 1ไปดูกันพร้อมๆกันนะพร้อมเตรียม1 2 3ครับสวัสดีครับพบกันอีกนะครับในเพลง Oh!Susanna เดี๋ยวมาดูโน้ตเพลงกัน นะครับเดี๋ยวฝึกนิ้ว ช้าๆนะครับช่วงซอนกับลาเนี่ยช้าๆฝึกช้าๆก่อนชัดๆดูกันนะครับช้าๆเดี๋ยวจะลองโน้ตให้ฟัง1 2 3โดเรมีซอนซอน ลาซอนมีโด เรมีมีเล โด เล โดเรมีซอนซอน ลาซอนมีโด เรมีมีเลเลโด ฟา ฟา ลา ลา ลาซอนซอนมีโดเล โดเลมีซอนซอนลาซอนมีโด เลมีมีเลเลโด ลองฝึกดูนะครับช้าๆเดี๋ยวมาดู สาธิตการเป่าอีกหนึ่งรอบพร้อมหรือยังครับเตรียม ช้าๆนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ในบทเพลงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับฝึกเล่นเมโลเดียนต่อกันไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกัน1 2 3ครับนักเรียนคงเล่นและร้องโน้ตเป็นจังหวะกันได้แล้วนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ครูกิตจะให้นักเรียนทำใบงาน1ใบ นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างหัวใบงานกันเลยนะครับ ครับมาดูหัวใบงานกันนะครับเริ่มจากเช่นเดิมนะครับดูนะครับนักเรียน เริ่มจากโรงเรียนเห็นไหมครับครูเขียนไว้ให้แล้วเป็นตัวอย่าง โรงเรียนปไตยอุดมศึกษาบรรทัดต่อไปก็เป็นวิชาดนตรี เมโลเดียนเห็นไหมครับ ตามด้วยกิจกรรมก็แล้วตามด้วยเพลงเพลงอะไรนักเรียนเลือกมาเลยนะครับ ที่เรียนมาทั้งหมดเลือกมาเพลงอะไรก็ได้นะครับพอนักเรียนเลือกเพลงได้แล้ว เขียนชื่อเพลงลงไปเลยนะครับ บรรทัดต่อมาก็เป็นชื่อนามสกุลเห็นไหมครับครูเขียนเป็นระยะ เป็นตัวอย่างให้ดู นะครับขอบใบงานก็ห่างจาก ขอบกระดาษ1เซนติเมตรเห็นไหมครับครู ลากเป็นดินสอให้ดู ช่วงนี้นะครับหัวใบงานก็ประมาณ2นิ้วครึ่ง นักเรียนเห็นไหมครับจากนั้นพอนักเรียนเขียนหัวใบงานเสร็จแล้ว เพลงนี้ชื่อเพลงนะครับก็เป็นชื่อเพลง เพลงนี้จะอยู่ประมาณ นักเรียนก็พยายามให้อยู่กึ่งกลางกระดาษนะครับครูเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูเห็นไหมครับพยายามเห็นไหมครับ แล้วก็ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็ ให้ตีเส้นดินสอไว้เลยมันจะได้ไม่เบี้ยวจะได้ตรง ตัวหนังสือก็พอประมาณตัวโน้ตเห็นไหมครับ เว้นระยะเห็นไหมครับครูทำลูกศร ตามความเหมาะสม ครูจะดูความเข้าใจของนักเรียนนะครับว่าโน้ตแต่ละวรรคนี้นักเรียนเขียนถูกต้องไหม โอเคนะครับครูดูความสวยงามความสะอาดเรียบร้อย เป็นคะแนนนะครับสรุปผลงานนักเรียนในใบงาน ใบนี้เลย ใบสุดท้ายนี่คาบนี้เลยนะครับโอเคนะครับเข้าใจทุกคนนะครับ แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ คงเข้าใจแล้วทำกันได้นะครับเดี๋ยวครูสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งใบงานเป็นเพลงที่นักเรียนเรียนมาแล้ว นะครับเลือกมาหนึ่งเพลงนะครับเขียนให้สวยงามตกแต่ง นะครับโน้ตจัดระเบียบให้เรียบร้อยตามความเข้าใจของนักเรียนทุกคนนะครับ ก็จะสรุปแล้วก็เป็นคะแนนในปลายภาค ครูกิตหวังว่านักเรียนทุกคนคงมีความสุขนะครับแล้วก็ รักษาสุขภาพ ให้ดีกันทุกคนนะครับในช่วงนี้ นะครับค่อยๆทำไปครับเพลงไหนเราเล่นไม่ได้ไม่เป็นไร ร้องโน้ตให้ได้ก่อน นะครับ ร้องโน้ตแล้วก็ วันนี้ละครับมาสรุปเป็นใบงานทำให้สวยเลยนะครับใบเดียวครูขอใบเดียว นะครับ ทำให้สวยตกแต่งให้สวยงามเลย แล้วนำมาส่งตามแพลตฟอร์ม ที่เคยส่งกันนะครับตามที่นักเรียนส่ง <coughs> พบกันใหม่นะครับในบทเพลงต่อๆไป แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรง นะครับแล้วก็ เหนือสิ่งอื่นใด ก็ ให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็นี่นะครับอย่าลืม ใส่แมส แล้วก็มาพบกันอีกนะครับในเพลงเพราะๆมีอีกหลายเพลงนะครับที่เราต้องมาฝึกด้วยกัน สำหรับวันนี้ครูกิต สวัสดีนะครับบ๊ายบายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ